เรียนรู้ดูตน สำรวจตน ฝึกจิตตน ความรู้สึกคือจุดเกิดเหตุ ความรู้สึกเป็นการสื่อสารจากภายใน ความรู้สึกเป็นกระแสพลังงานที่ถูกปั่นส่งออก ความรู้สึกเป็นการเชื่อมต่อของเส้นเมทริกซ์ภายในกับภายนอก ความรู้สึกเป็นกลไกของสติที่จะนำพาไปสู่ปัญญา ความรู้สึกเป็นประตูทางเข้าทางออกของสภาวะการเรียนรู้ตนเอง ความรู้สึกเป็นบ่อเกิดของทุกๆสภาวะที่เกิดจากสมองและจิต ความรู้สึกเป็นตัวชี้วัดระดับสภาวะของจิตจากการพัฒนาภายใน ความรู้สึกเป็นลมหายใจสุดท้ายที่จะนำพาคุณไปยังอีกฟากฝั่งที่สูงขึ้น เจล่า Flower of Life พลังงานโลกใหม่ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ